ใครมีเหรียญ5บาทแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อราคาสูงถึง 8,000 สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ เหรียญ5บาทแบบนี้นะครับ บางทีเหรียญที่คุณมีอาจจะมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ เหรียญ5บาทแบบนี้เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ยังมีใช้งานกันอยู่ในปัจจุบัน ด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ 9 แบบนี้ ส่วนด้านหลังเป็นรูปวัดเบญจมบพิตร เพียงแค่ดูปีพศ 2540 และปีพศ 2546 2 พศ นี้ ปี 2546 บล็อกนี้นะครับ สภาพใหม่ๆ UNC ผมยินดีรับซื้อราคาสูงถึง 1,500 บาท ส่วนปีพศ 2540 สภาพใหม่ๆ UNC ผมยินดีรับซื้อราคาสูงถึง 8,000 บาท เนื่องจากเหรียญ5 2 ปีนี้ผลิตออกมาใช้น้อย จึงทำให้มีราคาสูงนะครับ ใครมีเหรียญ5 2 ปีนี้ผมรับซื้อจริงนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ